ไม่จ้า
ใช่
บ้านป้อมนี่นะมันเอียะเลย
ใช่นี่ใช่ไหม
อันนี้ก็ได้
อายาฟ้าดานีอยู่พอดีเลย
นะเอียะเลย
อ่า เรื่อย
ออกได้โอ้
อะไร ทำไมเหลือตั้งขนมเยลลี่ไหมน้อง น้องไม่ชอบเยลลี่
เอามายาได้ไม่จบเอามายาลูก
อันนี้น้องเคยกินอยู่
ยาให้ยานะ เอามันยาจบ
มันคือเป็นไก่
อ๋อ
มีไอติมด้วย
อ๋อ
อุ้ยช็อกโกแลต
เออยาจบกัน
ไอ้มีต้องอัน มีต้องอันเนี่ยเอาไปไม่อยากมีปักแก้ ต้องอัน วางก็หนานี่ แต่อันนี้เป็นอะไร อะไรจอบ เนี่ย ไม่จอบ
อันนี้ไม่จบนะ เฮ้ยวันนี้
ดู
ปืนมาอันนี้
ฮะ
อันนี้ยาจบมาเร็ว
อยากก็กินเนอะ
มาเลย
น้องไม่ชอบอันนี้นายชอบ มาแหละ มาแหละหวานเจ๊หวาน นี่เกลือ อย่าชอบมันนี่อย่าชอบมันนี่เหรอ
ถ้าอย่างไรก็เหลืองอ๋อ